สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพีกคะหัวข้อวันนี้ก็คือคุณจะได้พบเจอกับความรักภายใน 3 เดือนนี้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะถ้าใครที่ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่ 1 สีส้ม ตัวเลือกที่ 2 สีม่วง และตัวเลือกที่ 3 สีขาวนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่ 1 กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่ 1 สีส้มฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงนะคะ แม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องที่คุณเซนซิทีฟไม่กล้าเปิดใจนะคะ ต้องการที่ปรึกษาหรือต้องการคนรับฟังอะไรเงี้ยนะคะ ลองมาดูได้นะคะ เดี๋ยวจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้ได้ด้วยนะคะ เข้าใจเลยบางเรื่องเซนซิทีฟจริงๆนะคะ ก็มาลองดูได้นะคะ เป็นการให้คำแนะนำนะคะ แนวทางก็ยังได้เลย โอเค โอ้ The Devil ออกมา <laughs> ให้ดีนะคะ Page of Pentacles ถามว่าภายใน 3 เดือนนี้มีโอกาสไหม ไพ่บอกว่ามีนะคะ โอ้ ถึงเวลาของคุณจะได้เจอคู่แล้วนะ จะเจอแบบไม่ทันตั้งตัวด้วย เขาจะเข้ามาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะฉะนั้นวันหลังจากที่คุณมาดูคลิปนะคะ ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ นี่จะมีการสื่อสารติดต่อเข้ามา จะมีเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็จะเป็นอะไรที่ชัดเจนด้วย อาจจะไวด้วยนะ ไพ่บอกว่า energy แบบว่า คุณจะได้เจอใครบางคนอ่ะ ที่เข้ามาแบบที่แบบมาไม่ทันตั้งตัวมาแบบอาจจะเจอแบบคิดไม่ถึงนึกไม่ถึงเลยนะคะ แล้วพอได้เจอปุ๊บอะเขารู้สึกอินกับเรามาก เขาชอบเรามาก แล้วเขาก็จะแบบว่า เขาเรียกไงนะ คือเขาจะขอพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไว้มากเลยนะคะ ยิ่งถ้าคุณเดียวกับคนทางไกลคนต่างชาตินะคะ เขาอาจจะขอให้คุณเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่กับเขา หรือ จะให้ความมั่นคงกับคุณเลย ความชัดเจนกับคุณเลย อะไรประมาณนี้เลย แล้วก็ คือเท่าที่แอนดูนะ คุณได้ไพ่ energy ที่เด่นแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ประมาณว่าเขาเนี่ยจะเข้ามาจะมีใครบางคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นทำให้คุณหวั่นไหวนะคะสำหรับบางคนที่รอใครอยู่ถามว่ามีโอกาสที่จะเป็นเขาไหมไพ่บอกว่ามีเซอร์ไพรส์เหมือนกัน โอ้ คุณได้ไพ่อีกไม่กี่อาทิตย์นะคะ ชัดเจนมากว่าเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ต้องกังวลนะคะไพ่บอกไม่ต้องกังวลเลย อุ้ยคุณพร้อมแล้ว <laughs> คุณพร้อมแล้วด้วยนะคะ โอเค ดึงให้3ใบพอ คุณพร้อมที่จะเจอกับความรักแล้วนะคะกองที่1คุณอาจจะคิดว่าคุณหรือว่าคุณอาจจะรักตัวเองแล้วคุณปล่อยวางคุณไม่ได้สนใจแล้วหรือเปล่า คุณทำถูกวิธีแล้ว แล้วมันถึงเวลาที่คุณจะต้องได้แล้วนะคะ แต่กองที่1เด่นนะ เพราะไพ่ Judgment เนี่ยออกมาคือมันถึงเวลาที่คุณต้องได้เจอแล้วนะคะ Harmony นะคะ Peaceful Restoration นะคะ Harmony and Restoration แล้วก็Romance นะคะ ก็มาให้ ความรักเข้ามา ความรักจะเกิดขึ้น มันถึงเวลาที่คุณจะต้องได้เจอคู่ของคุณแล้วนะ คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะมีความสุขที่สุดเลยนะคะ ถ้าคุณได้พบเจอกับคนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้เนี่ยก็ให้เรา happy ได้นะคะแต่อย่าไปคาดหวังอย่าไปเฝ้ารอนะใช้ชีวิตของคุณต่อไปทำหน้าที่ของคุณต่อไปเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาเดี๋ยวโชคชะตาเนี่ยจะจัดการสถานการณ์ให้เองอย่างแอนเนี่ยที่แอนเจอนะคะบางทีก็คือเราแบบ ยังไม่พร้อมไม่อะไรเนาะแต่รู้สึกว่าโชคชะตาบอกว่าถึงเวลาแล้วมันก็ต้องมีเหตุให้มันเกิดขึ้นเราก็หนีไม่ได้อะไรก็ตามนะคะที่มันยังไม่ถึงเวลาเราต้องการให้มันเกิดมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะแต่ส่วนมากแอนมองว่าลักษณะ energy กองที่1เนี่ยคือจะมาตอนที่คุณแบบเฉยๆแล้วไม่ได้สนใจแล้วคุณปล่อยวางแล้วนะคะมันเลยจะเกิดขึ้นสำหรับบางคนก็แค่ไม่กี่อาทิตย์นะคะบางคนก็อาจจะเดือน2เดือนแต่ก็ไม่เกิน3เดือนเนี่ยแหละหลังจากวันที่คุณมาดูคลิปนะคะอาจจะเจอจากการที่คุณไป holiday ไปพักผ่อนนะคะไป relax ไปผ่อนคลายไปชิลๆก็ได้นะคะไปทำอะไรก็ได้หรืออาจจะเจอในที่ทำงานก็ได้นะคะสถานที่ที่คุณอยู่ใน daily routine ของคุณคุณทำอะไรนะคะ บางคนบอกเลยว่าฉันใช้ชีวิตเดิมๆฉันไม่ได้ไปไหนนะคะคุณอาจจะเจอออนไลน์คุณอาจจะเจอจากที่ทำงานคุณอาจจะเจอจากการใช้ชีวิตของคุณเดิมๆก็ได้บางคนเนี่ย แบบไปซื้อของร้านนี้บ่อยนะคะอยู่มาวันหนึ่งคุณอาจจะเจอจากที่นั่นก็ได้แบบที่คิดไม่ถึงนะคะส่วนมากเนี่ย ความรักมันจะเข้ามาแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวมาแบบเราไม่คิดไม่ถึงสถานที่เดิม ก็ได้นะคะ แบบเดิมๆก็ได้นะคะ ความรักครั้งนี้จะพาไปสู่ เป็นแบบลักษณะแนว True Love แบบคู่ชีวิตด้วยนะ คือแบบความรักครั้งนี้ที่เข้ามาไม่ได้เข้ามาเล่นๆด้วยนะบอกไว้ก่อนว่าแอนเห็นตั้งแต่สี่ไม้เท้าแล้วมาแบบจริงจังนะคะคุณอาจจะคุยกันแป๊บเดียวแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์เลยก็ได้นะคุณอาจจะคุยกันแป๊บเดียวแล้วมาเจอกันอะไรเงี้ย ก็ได้นะคะแล้วความสัมพันธ์มันจะแบบไปไวมากเขาจะหลงรักคุณเขาจะอินกับคุณเขาจะชอบคุณเขาจะต้องการคุณเขาจะติดคุณตลอดเวลาอะไรเงี้ยได้หมดเลยเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าตรงนี้นะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีและเด่นนะคะแต่คุณก็ต้องแบบลองดูด้วยนะคะลองดูด้วยว่าคุณพร้อมไหมอะไรเงี้ยถ้าสำหรับบางคนจะนัดเจออะไรก็ต้องดูต้องเช็คให้ดีๆเนาะแต่ยังไงก็ตามใช้ชีวิตของคุณไปเลยเต็มที่กับตัวเองมีความสุขกับตัวเองเข้าไว้แล้วเดี๋ยวความรักจะเข้ามาภายใน3เดือนแน่นอนค่ะสำหรับบางคนก็แค่หลักอาทิตย์เองนะคะประมาณนี้เป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลย สำหรับใครที่เลือกกองที่2ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจนะคะไม่กล้าเปิดใจเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากๆนะคะไม่กล้าคุยกับใครก็ลองมาเปิดใจมาดูกันที่นี่ได้จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้นะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะไม่ต้องซีเรียส แล้วก็เป็นการแนะนำนะคะให้การ confirm นะคะให้ความชัดเจนกับคุณได้แน่นอน โอเคเดี๋ยวมาดูนะว่า3เดือนนี้คุณจะมีความรัก walk in เข้ามาไหมแต่อันรู้สึกเหมือนแบบแดกกองนี้เหมือนไม่ค่อยเด่นนะ energy ยังไม่ค่อยเด่นนะคะไพ่เดทออกมาด้วยThe Chariot มันเหมือนกับเป็นช่วงแบบกึ่งๆยังไงไม่รู้อะเหมือนกึ่งรอกึ่งอะไรสักอย่างสี่ดาบยังนิ่งอยู่อะมันเหมือนกับความรักเนี่ยเดินทางเข้ามาเดินทางออกมาแล้วความรู้สึกแบบ ความรู้สึกว่าความรักเดินทางมาแล้วนะมาทิศทางคุณแล้วนะแต่มันยังไม่ถึง เนี่ยไพ่ควีนถือเหรียญทำให้เห็นว่ามันยังมีเวลาอยู่อะค่ะมันคล้ายๆว่ายังอาจจะมากกว่า3เดือนนะอาจจะมากกว่า3เดือน สองไม้เท้านะคะ ถ้าบอกว่ากองนี้มันไม่ได้แย่นะ แต่แค่มันเหมือนยังมีเวลา timing นะคะอยู่ มีเวลา timing อยู่ ที่คุณจะได้เจอกับความรักที่ดีที่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นกองที่2เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะต้องรอนานหน่อยนะคะ แอนดูไว้3เดือน แต่กองที่2แอนเห็นไปประมาณอาจจะแบบ7เดือนถึง1ปีเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะคะ ถ้าหลังจากที่คุณมาดูคลิปก็อาจจะบวกไปสัก7เดือนก็ได้1ปีก็ได้ นั่นแหละ ช่วงนั้นแหละความรักจะเข้ามานะคะ มันออกมาประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นถามว่า3เดือนนี้จะเจอความรักไหมไพ่บอกว่าไม่ แต่คุณก็ต้องอยู่นิ่งๆนะ อยู่กับตัวเอง รักตัวเอง รอให้ดวงของคุณมันเปลี่ยนก่อน รอให้จังหวะ timing มันใช่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอจังหวะ timing มันได้ทุกอย่างมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วมันก็จะมีโอกาสเข้ามาให้กับคุณเองนะคะ โอกาสที่จะพาคุณเนี่ยไปเจอกับความรักที่ใช่คนที่ดีนะคะ คนคนนั้น แต่ก็ออกแนวผิดหวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของเวลาผิดตรงเวลานะคะ มายังไม่ถึง เขายังเดินทางมาไม่ถึง เห็นไหม a year from now ไม่เหมือนกับความรักอะดวงความรักกำลังจะเปิด แต่ไม่ได้เปิดปีนี้ เปิดปีหน้าอะไรเงี้ยนะคะ คุณก็ได้ไพ่คำว่าไม่ ยังไม่ใช่ตอนนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะคะ ไม่มีเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น มีนะคะ มี แต่ก็ต้องรอจังหวะเวลานิดนึงนะคะ แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยเชื่อแล้วก็ศรัทธาต่อไป อย่าเพิ่งหมดหวังนะ ไพ่บอกว่าเชื่อต่อไป คิดดีต่อไปนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้พบเจอกับสิ่งที่คุณคู่ควร หรือสิ่งที่ใช่ หรือคู่แท้ของคุณ รักแท้ของคุณแน่นอน โอ้ย คุณได้ไพ่ surrender นะคะ ปล่อยวาง อย่าไปคิดมาก อย่าไปกังวล ทำหน้าที่ของคุณไปก่อน ใช้ชีวิตรูทีนของคุณไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาเขาคนนั้นก็จะกลับเข้ามาเอง นะคะ เหมือนกับให้แบบใช้ชีวิตของเราไปก่อนนะคะ อะไรตอนนี้ก็คือแบบยังไม่ต้องกังวลนะคะ ฟังความรู้สึกคุณบางทีเนี่ย แอนมองว่าคุณอาจจะมีเซนส์นะ มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ ถ้าเดี๋ยวมันใกล้เข้ามาคุณจะรับรู้ได้ด้วยตัวเองเลยนะ คุณจะรู้สึกว่าช่วงนั้นคุณรู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะคุณได้ไพ่เดค คือคุณจะรู้โดยสัญชาตญาณของคุณว่า เฮ้ย เนี่ย มันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ แต่คุณจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ ก็คือช่วงนั้นแหละความรักกำลังจะเข้ามา แล้วคุณได้ไพ่ Divine Timing ยังติดในเรื่องของเวลาจริงๆนะคะ ยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงที่คุณต้องการ แต่เดี๋ยวมันถึงเวลาจังหวะ timing เดี๋ยวถ้าถึงคิวคุณตาคุณอะความรักก็เกิดขึ้นแน่นอน ประมาณเนี้ย ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะได้ falling in love นะคะ คุณอาจจะเห็นสัญลักษณ์ทรายต่างๆนะคะ ก็บอกไว้เลยว่าคุณไม่ได้คิดไปเองนะคะ คุณควรจะเชื่อการที่คุณเห็นเลขเห็นอะไรเงี้ย ก็ให้เชื่อไว้เลยว่าคู่ของคุณกำลังจะเข้ามานะคะ คุณไม่ได้คิดไปเอง แต่การที่คุณเห็นเลขเนี่ย บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้คุณเชื่อนะคะ คิดบวก คิดแง่ดี อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งคิดลบ อย่าเพิ่งถอย เพราะว่าคุณเดินมาถูกทางแล้ว แค่มันยังไม่ถึง ปลายทางที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ แต่คุณจะได้เจอกับคนที่รักคุณมากๆ อันเห็น energy ของ falling in love เนี่ย เหมือนกับเขาจะรักคุณมาก แล้วคุณก็จะรักเขามากนะคะ เหมือนคุณและเขาจะรักกันและกัน แล้วก็อยากจะอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้อยากให้ดูให้ทำ self love ไปก่อนนะคะ ก็คือการรักตัวเองอยู่กับตัวเอง รักตัวเองอยู่กับตัวเองไม่คิดอะไรมาก ใช้ชีวิตอย่าง enjoy มีความสุข แล้วให้เชื่อต่อไปว่าความรักเนี่ยรอเราอยู่นะคะ เดี๋ยวถึงเวลาเราจะได้เจอแน่นอน แค่ติดในเรื่องของเวลาเท่านั้นเอง คุณมีคู่ที่ดี คุณมีความรักที่ดีรออยู่ในวันข้างหน้า ถึงจะไม่ใช่3เดือนนี้นะคะ ก็แค่มากกว่า3เดือนเท่านั้นเอง <laughs> นะคะ แต่คุณก็จะได้เจอความรักที่ดีแน่นอน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันเลย สำหรับใครที่เลือกสีขาวนะคะ กองที่3ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ เป็นการอ่านแบบ general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงคุณโดยตรงกว่าแม่นยำกว่า ถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจนะคะ เป็นเรื่องที่ sensitive มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็มาดูได้นะคะ ฟังและฟังได้ทุกเรื่องเลย ปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนั่นเองเนาะ แล้วก็เป็นการ confirm นะคะ แนะนำได้หมดเลยเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวมาดูกันซิว่า3เดือนนี้คุณจะได้เจอความรักไหม The World นะคะ ออกมาก่อน ไพ่เยอะไปนะคะ The World ออกมาให้กับคุณ เอ๊ะ แปลกๆ อาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทาง หรือคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะไปเจอความรักแน่เลย 7เหรียญ เกือบ <laughs> ละ เกือบจะได้เจอละ มันแปลกๆนะเนี่ย 5เหรียญนะคะ 3ดาบ นั่นไง 4ถ้วย เหมือนจะมีโอกาสเข้ามาให้คุณอยู่นะคะ แต่แอนคิดว่ากองเนี้ยสำหรับบางคนนะ ถ้าคุณ เนี่ย ใต้สำหรับคุณได้6ดาบ มันเหมือนกับคุณจะต้องออกไปทำอะไรสักอย่างอะ แล้วคุณถึงจะเจอกับความรัก ถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมจุดเดิม แอนบอกเลยอย่างนี้ดีกว่า ถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมจุดเดิมเนี่ย คุณจะไม่เจอกับความรักนะ ภายใน3เดือน แต่ถ้าสำหรับบางคนคิดที่แบบ ฉันจะทำนู่นทำนี่ ฉันจะออกไปทำนั่นทำนี่เนี่ย มันจะทำให้คุณได้เจอกับความรัก คุณจะต้องแบบ take action อะไรบางอย่าง คุณจะต้อง take action ก่อน แล้วโอกาสถึงจะทำให้คุณได้เจอกับความรัก เพราะฉะนั้นนะขึ้นอยู่ที่สถานการณ์ของแต่ละคนด้วย ถ้าคุณยังใช้ชีวิตเดิมๆนะ ทำงานอยู่บ้าน ไม่ได้แบบพาตัวเองไปเจออะไรใหม่ๆอ่ะ มันจะไม่เจอ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะแบบอาจจะเปิดใจโหลดแอปมาเจอคุณมีโอกาสจะได้เจอคู่นะคะ หรือคุณเปิดใจที่จะไปเที่ยว หรือเพื่อนชวนไปไหนก็ลองไปดูอะไรเงี้ย จะมีโอกาสให้คุณได้ไปเจอกับคู่ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณเลย กองที่3เนี่ยเป็นกองที่แปลกนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆใช้ชีวิตเหมือนเดิม แอนมองว่าจะไม่เจอภายใน3เดือนแน่นอน เพราะฉะนั้นความรักภายใน3เดือนเนี่ยยังไม่เด่น แต่จะเด่นสำหรับคนที่ อยากพยายามที่จะ ออกไปทำอะไรสักอย่างอ่ะ มีเหตุแบบว่าให้ออกไปทำนั่นทำนี่อะค่ะ คุณจะได้เจอนะ โอเค เดี๋ยวขอดูไพ่ต่อนะคะ แต่ว่ากองนี้แอนมองว่าไม่ค่อยเด่นอะแต่ถ้าใครที่อยากจะได้ความชัดเจนอะ ลองไปเลือกกองที่1กองที่2ได้นะคะ เนี่ยไพ่คุณออกมาเป็นลักษณะแนวมันมีโอกาส ซึ่งถ้ามันมีแนวโอกาสอะมันไม่สำหรับทุกคนนะ มันจะเป็นแค่บางคนนะคะ แค่บางคน แต่แอนเห็นว่าลักษณะบางคนถ้าคุณรู้สึกแบบอยากลองไปขอพรไหม ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับวัดกับอะไรก็ได้นะคะ เป็นพระพุทธรูปหรือจะเป็นเทพเป็นอะไรก็ได้ ลองไปขอพรว่าขอบคุณที่ทำให้เราได้เจอความรักที่ดี ความรักที่ใช่ แต่ไม่ต้องไประบุอะไรทั้งสิ้นนะคะ ขอแค่นั้น แล้วถ้ามันจะได้เจอเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์โอกาสสถานการณ์เข้ามาให้กับคุณเอง ซึ่งมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกที่จะไปไหม คุณก็จะเลือกที่จะไปไหม ถ้าคุณเลือกที่จะไปแอนมองว่าคุณจะเจอนะคะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะแบบไม่ นะคะ มันก็จะต้องแบบใช้เวลาอีกใช้เวลา คือเหมือนถ้าพลาดรอบนี้ก็ต้องรอรอบถัดไปนะคะ มันก็จะใช้เวลานาน แต่เท่าที่แอนดูนะ เหมือนกับว่ามันขึ้นอยู่ที่คุณเนี่ย ไพ่ก็ออกมาเป็นแนวแบบ ที่คุณแล้วก็ไพ่ก็บอกว่าเป็นหลักเดือนอยู่ แสดงว่าสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะภายใน3เดือนทัน แต่บางคนแอนมองว่าอาจจะ 4-5 เดือนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอดูเลขนิดนึงว่ามีเลขอะไรออกมาให้นะคะ ถ้ากองนี้จะได้เจอคู่นะคะ จะได้เจอความรัก มันจะประมาณสักกี่เดือนนะ เพราะแอนคิดว่าหลักๆเลยบางคนนะ 2-3 เดือนได้อยู่ แต่บางคนเนี่ยอาจจะมากกว่า3เดือน ไพ่ก็ขึ้นโชคชะตาให้อีกแล้วนะคะ กลายเป็นว่าไม่บอก มันน่าจะขึ้นอยู่ที่คุณแล้วล่ะ ถ้าคุณไม่เริ่ม แสดงว่าคุณ ถ้าคุณเริ่มเปิดใจ คุณเริ่มที่แบบว่าจะหันมาดูแลตัวเอง หรือพยายามที่จะพาตัวเองไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนี่ย ถ้าคุณเริ่มทำตรงนั้นอะ มันจะไม่นานนะคะ ไพ่คุณขึ้นเลขสูงๆทั้งนั้นเลย ซึ่งแอนมองว่าอาจจะ9เดือน10เดือนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นตั้งแต่แบบ5เดือน6เดือน7เดือน ตั้งแต่5เดือนไปจนถึง10เดือนเนี่ย ประมาณนี้แหละ คุณถึงจะได้เจอความรัก แต่ว่ามันก็จะไม่ตอบโจทย์กับหัวข้อสักเท่าไหร่ เพราะว่ากองที่3เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านเลย ถ้าคุณจะออกไปนะคะ ไปหาอะไรใหม่ๆทำนะคะ คุณถึงจะเจอภายใน3เดือน แต่ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามา แปลกใหม่เข้ามาในชีวิตประจำวันของคุณ คุณจะไม่เจอนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนดีกว่า มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะยังต้องเรียนรู้อะไรอยู่หรือเปล่านะคะ ยังมีบททดสอบ ยังมีโน่นมีนี่ มันก็เลยไม่แปลกถ้าอยู่ในช่วงการเรียนรู้จะไม่ค่อยเจอหรอก เพราะว่าคุณยังต้องเรียนรู้ไปก่อน อดทนไปก่อนนะคะ อะไรประมาณนี้ ต้องทำความเข้าใจไปก่อน แอนมองว่าเนี่ยเห็นไหมมีไพ่ขอพรมาด้วยถ้าคุณขอคุณจะได้เจอนะ แสดงว่าถ้าคุณไปขอพรกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะขอแบบที่แอนบอกนะ ไม่ต้องไปเจาะจงอะไรมากอ่ะ คุณจะเจอนะคะ แล้วก็มีไพ่เรื่องของการ forgiveness นะคะ แล้วก็ understanding ก็คือคุณอาจจะต้องให้อภัยอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยไปนะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ย ไม่ปล่อยสิ่งเดิมๆ ไม่ปล่อยสิ่งเก่าๆ แล้วสิ่งใหม่ๆ มันก็เลยเข้ามาไม่ได้ ถ้าคุณมีความรักที่แย่ เจอความรักที่แย่ หรือคนคุยเก่าที่คุณรอคอย คุณต้องตัดออกให้หมด ถ้าคุณตัดออกปุ๊บเนี่ย ภายใน3เดือนเนี่ย คนใหม่จะเข้ามาได้ แต่คุณไม่ตัดออก เขาก็จะเข้ามาไม่ได้นะ คนใหม่ใช่คนที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณด้วยนะ มันเหมือนกันขึ้นอยู่ที่คุณ มันมีบางอย่างที่คุณจะต้องจัดการ ต้องเคลียร์ตัวเองก่อนนะคะ Freedom นะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางคุณให้ไปเจอกับความรัก ถ้าคุณพร้อมที่จะเจอแล้ว เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะนำทางให้คุณไปเจอกับความรัก ซึ่งอย่างที่แอนบอกว่าอยู่ที่คุณด้วยนะ ว่าถ้าเกิดคุณได้รับโอกาสบางอย่างนะคะ แต่คุณไม่ยอม take action อ่ะ คุณมันมีโอกาสมาให้แล้วคุณไม่คว้าไว้ก็จบไม่เจอนะคะ แต่ถ้าคุณคว้าไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะพาคุณอ่ะไปเจอนะคะแอนมองเห็นว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่ทำให้คุณรู้สึก connect นะ connect มากๆ รู้สึก connect รู้สึกพิเศษ แล้วจนแบบคุณอาจจะเปิดใจกับเขาเลยก็ได้นะ ลองดูนะ แต่แอนคิดว่ากองนี้มันมีเปอร์เซ็นต์อยู่นะคะ มันมีเปอร์เซ็นต์ภายใน3เดือน แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะจัดการเคลียร์ตัวเองยังไง คุณจะปล่อยวางสิ่งเก่าๆได้ไหมนะคะ ถ้าคุณทำได้คุณปล่อยวางได้นะคะ สิ่งใหม่ๆก็จะเข้ามา หรือว่าถ้าคุณมีเหตุการณ์ให้คุณแบบลองคว้าโอกาสไปนู่นไปนี่ไปนั่น คุณก็มีโอกาสได้เจอนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้คุณไปเจอกันนะคะ แต่คุณจะต้องดึงตัวเองออกไปจากจุดเดิมที่เดิมจาก comfort zone ของคุณด้วยนะคะ ประมาณนี้ถือว่าโดยรวมแอนมองว่าดีนะ ก็ยังดีอยู่นะ แต่ว่าคุณจะทำได้หรือเปล่า คุณจะกล้าไหมนะคะ ลองดู ลองทำดูนะคะ ไม่เสียหายเนาะ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้ท่านนะคะ ลองดู ลองเชื่อ ลองเชื่อในปาฏิหาริย์ ลองทำดู อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เมื่อถึงเวลา และอย่างคุณได้ไพ่หลักเดือนนะคะ มันก็จะมากกว่าแค่3เดือน อาจจะ 4-5 เดือนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องถึง10เดือนหรอก แต่มันมีบางอย่างที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะ เหมือนกับคุณอาจจะไปบล็อก อะไรบางอย่างหรือเปล่า คุณอาจจะยังไม่พร้อมหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แต่ละคนไม่เหมือนกัน มันก็จะพูดได้ยากนิดหนึ่งเนาะ แต่ไงก็ลองดูนะคะ ลองดู ลองทำดู ลองใช้เซนส์เราแล้วลองทำตามดูก็ได้นะคะ ประมาณนี้ โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ